คตินะครับ สุดท้ายเราเชื่อว่าสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยจะปรากฏสู่สังคม
ครับผมนะครับในฐานะทนายความผู้รับผิดชอบคดีนี้มากว่าสามปีสี่ปีแล้ว หลังจากที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษา เกี่ยวกับคดีตลอดจน มีศาลอุทธรภาคนะฮะตัดสินคดี ซึ่งสอดคล้องต้องกันว่า แนววินิจฉัยเนี่ย ที่ดินบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นที่ดินการรถไฟประเด็นมันเกิดตรงนี้เลย เมื่อศาลวินิจฉัยว่าที่ดินบริเวณ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ซึ่งครอบคลุมโฉนด เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงเนี่ยเป็นของการรถไฟแล้วเหตุใด การรถไฟนะครับจึงยังไม่ได้ไปและเหตุใดกรมที่ดิน กลับมีคำสั่ง เขาเรียกว่าสวนคำพิพากษาผมว่าน่าสนใจ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมีนักวิชาการและตลอดเกี่ยวกับด้านกฎหมายอธิบายพวกท่านไปจนทุกคนฝังหัวไปแล้วว่า คำพิพากษาของศาลฎีกายกเลิกและเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ผมขอกราบเรียนนี้ว่า วันนี้ผมไม่ได้มาสอนกฎหมายใครเลยแต่ผมกำลังจะบอกถึงว่าเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วเนี่ย กฎหมายหลักคือหลักนิติธรรมเนี่ยซึ่งได้บัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งสี่ห้าซึ่งเราเข้าใจแล้วว่าวิแพ่งเขากำหนดไว้ว่าเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ผูกพันใครบ้าง นะ เฉพาะคู่ความ แต่เขาจะมีคำว่าแต่ทำให้ทุกคนเออต้องฟังว่าแต่แต่อะไร แต่ เอาไปใช้บังคับบุคคลภายนอกได้ ถ้าเป็นว่าเมื่อศาลตัดสินแล้วบังคับบุคคลภายนอกได้ด้วยทำไมยังไม่ดำเนินการ ผมอยากจะเรียนคนภายนอกมีสิทธิที่ดีกว่าวันนี้ผมถึงได้บอกว่า กฎหมายที่ดินเนี่ยออกมาตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ประชาชนที่มานั่งอยู่กับพวกเราเนี่ย เขามีเอกสารสิทธิ์ใครออกให้ฮะ กรมที่ดินก็คือหน่วยงานของรัฐถามว่าแล้วก็ได้รับการรับรองจากอะไรศาลรัฐธรรมนูญ ได้บัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญแล้วว่าประชาชนต้องได้รับความคุ้มครองจากการรับรองสิทธิกฎหมายมหาชนนี้ดูไปแล้ว เมื่อถูกเพิกถอนนะ การเพิกถอนนี้จะต้องชอบด้วยกฎหมายด้วย ผมเรียนว่าพิพากษาขึ้นมามีคนบิดเบือนจนกระทั่งไปเข้าใจว่าสามารถบังคับได้ทันทีแม้แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคือวันที่หนึ่งสิงหา รัฐมนตรีแท้ๆคณะกรรมการที่ให้ความเห็น ต่างพูดไปในทำนองเดียวกันว่าบังคับได้เลย เอาล่ะผมจะมาเข้า มาตรา หกสิบเอ็ด ว่าทำไมจึงต้องมีคณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด เพราะเวลาออกเอกสารสิทธิ์มาแล้ว มันมีฮะในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการออกเอกสารโดยคลาดเคลื่อน หรือ โดยทุจริต ผู้มีสิทธิ์ที่ดีกว่ามีสิทธิ์โต้แย้งฮะ อยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด ว่าเมื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมา คุณผมจะเพิกถอนโฉนดคุณ เพราะมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นศาลฎีกาตัดสินอย่างนี้ นี่คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกา มีหน้าที่อย่างเดียวครับ โต้แย้ง กฎหมายในมาตรา หนึ่งสี่ห้า บอกไง ต้องมีสิทธิ์ที่ดีกว่าด้วยนะ ถึงจะโต้แย้งได้ ถ้าไม่มีสิทธิ์ที่ดีกว่า เอาตามแนวคำพิพากษา ข้อเท็จจริงมากมายที่ผมเอามาใช้ สุดท้ายครับ คณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด จำนนว่า เขาจึงกล้า ถามว่าเขากล้าอะไร กล้าที่จะไม่ทำตาม ความต้องการของนักการเมือง แต่กล้าที่จะทำเพื่อประชาชน
เลยไม่ใช่นะครับ เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้การรถไฟมีอำนาจหรือเปล่าทีเนี้ยเราก็ต้องมาไล่ดูกันว่าและไอ้ที่ดินรถไฟ ที่เขาอ้างว่าเขาได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาได้รับโอนนะครับบรรดาทรัพย์สินนะครับมาจาก กรมที่ดินแผ่นดินนะครับซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นในรัชสมัย นะฮะ และไอการรถไฟไอตัวทางรถไฟที่บัญญัติในในคืออะไรฮะ คมนาคมครับ นี่คือไทม์ไลน์เส้นรถไฟสายโคราชอุบลราชธานี ตัวนี้อย่างที่ว่ามาเสร็จหมดแล้วอย่าลืมสำเนานะ กฎหมายกำหนดให้ทำสำเนาพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตจัดซื้อและแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาและหอ ทะเบียนที่ดินในมณฑล มีแผนที่กำหนดแนวเขตแนบท้ายพระราชกฤษฎีกา และต้องไอประกาศเข้าไปโฆษณาไว้ในหนังสือราชกิจจานุเบกษา มีการจัดซื้อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มาตรวจให้แล้วที่หอสมุดแห่งชาติ ผมตรวจเผื่อไปถึงปี เจ็ดสิบ เพราะปี เจ็ดสิบ เป็นปีสุดท้ายที่มีการ ทำอะไรเขาไม่มีหลักฐานตามกฎหมายกำหนดเลยให้มีการ จัดทำรางแยก ในเส้น บุงเพราะ เพื่อการคมนาคมและขนส่งสินค้าของประชาชน เห็นไหมครับว่า ในหลวงทุกรัชกาลท่านเป็นห่วงเป็นใยประชาชนมากแค่ไหน ท่านจะทำอะไรท่านนึกถึงประชาชนเป็นที่ตั้ง การห่วงกั้นที่สาธารณะเป็นของหลวง ผ่านพระราชบัญญัติกรมทางหลวง และมีการประกาศเป็นคำสั่งกระทรวงและโฆษณาในพระราชกิจจานุเบกษาด้วย นี่คือวิธีการที่ทำตามกฎหมายนั้นๆ พระราชบัญญัติของกรมทางหลวงกำหนดว่าหากจะกันที่ใดใช้เป็นส่วนของหลวง ต้องทำอะไรบ้าง ต้องไปประกาศที่ไหน และสุดท้ายอย่างที่เรียนแจ้ง ทุกอย่างต้องจบที่การประกาศโฆษณาราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้ประชาชนทราบ
วินิจฉัยได้ เขาประชุมกันรับรองว่าไม่เกินหนึ่งครั้ง แปดวัน แล้วมาจากต่างหน่วยงานด้วย นี่ของกรมที่ดินนี่เขาตั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในกรมที่ดินคนซึ่งต่างหน่วยงานเจ็ดคน ถามว่าในนั้นมีคนที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจนักกฎหมาย เพราะว่านักกฎหมายก็คือนักกฎหมายตีความกันแตกต่างได้ไม่มีปัญหา แต่คนหนึ่งในนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในหน่วยงานอันสำคัญ ด้านแผนที่เทคโนโลยีเลยนะ ข้อสำคัญมีเกี่ยวข้องคือภูมิศาสตร์นี่ทนายความนะครับ เราชินกับเอกสารของทางราชการ คุณอยู่ตรงนั้น เป็นผู้เชี่ยวชาญจนตำแหน่งคุณเนี่ยผมไม่อยากจะบอกว่า โอ้โห น่านับถือ แต่ไม่อ่านหรือไง ไม่ดูหรือไง ผมเรียนว่าแปดวัน เอกสารที่เต็มหน้าตัก คุณต้องอ่านกันทั้งหมดเลยนะ แล้วคุณต้องเจอแล้วว่า เฮ้ย ทำไมเขาจึงไม่เพิกถอน อ๋อ ไอ้เอกสารฉบับนี้ ตัวเขาต้องรู้ฮะ ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำอะไรไว้ ต้องรับผลนะ ถ้าเกิดความเสียหายต่อประชาชน โดยเฉพาะประชาชนนะ การเล่นเกมทางการเงินของเขา เขาจะต้องรับผลนะ พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด คณะกรรมการ หกสิบเอ็ด มีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วรายงานผลนะฮะ เขารายงานผลจะบวกหรือจะลบหรือจะเพิกถอนไม่เพิกถอน รายงานผลมาที่อธิบดี อธิบดีมีหน้าที่และจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ และรฟทคือรถไฟก็ต้องไปดำเนินการเอา ไม่ใช่รัฐมนตรีฮะ
พิจารณาแล้วในสมัยนั้น เรียกหาเอกสารหลักฐานทางกฎหมายเดียวกันก็คือพระราชกฤษฎีกานุเบกษา ทายสิครับว่าการรถไฟสอบได้ไหม ไม่ได้ครับ คณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พิจารณาเห็นสมควรไม่เพิกถอน เพราะไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่ให้เพิกถอน